อ่ะ
อ่ะพูดถึงแบบว่าอย่างอย่างล่าสุดกับการสูญเสียอาโอค่ะอย่างไรบ้างเอง
อ่ะ อ่ะ
โอ้
มีความผูกพันหรืออะไรกับอาโอแค่ไหน
ก็จริงๆก็เห็นอาโอมาตั้งแต่เด็กมั้งครับผมก็รู้รู้สึกเสียใจ มันใจหายครับเพราะทุกการสูญเสียเราเรามันต้องรู้สึกเสียใจอยู่แล้วครับผม
ในในในวันที่เราทราบข่าวเราตกใจไหม
โหแทบแทบช็อกมัน คือเราทำงานด้วยอะแล้วก็มารู้ข่าวอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเรา โหมันมันล้มไปทั้งตัวเลยอ่ะมันมันมันทำงานแทบจะไม่ได้อยู่แล้วแต่เราก็ต้องทำทำงานให้มันสำเร็จผ่านไป
วัน วันนั้นเรียกว่ามันเป็นวันที่ช็อกหัวใจเรายังไง
โหมัน มันเป็นอะไรที่ผมคาดไม่ถึงมาก่อน อืมเพราะว่าผมก็ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ยครับ
อย่างก่อนหน้านี้คือมันมีลางบอกเหตุมาก่อนไหมสำหรับตัวบาสกับตัวอาโอเนี่ย
ไม่ครับผมผมไม่ทราบอะไรเลยอ่ะเพราะผมก็เราเราอยู่กรุงเทพเนาะเราก็ทำงานเราก็ นานๆแบบติดต่อกับแม่แบบไม่ได้ติดต่อกันทุกวันอะไรเงี้ยครับ
คุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
โอ้โห จำไม่ได้เลยครับ
ได้ที่ผ่านมาได้พอทราบไหมคะว่าอาโอป่วย
อ่าก็พอทราบครับผมแต่ว่าก็ดูไม่น่าจะมีวี่แววที่จะทำแบบเนี้ย
บาสมองตรงหน่อย
ที่ผ่านมาเขาน่ารักดูแลเรายังไง
โหอาโอน่ารักมากๆดูแลผมตั้งแต่แบบเล็กๆแล้วอาโอก็ยังทำให้ผมรู้สึกว่าเออผมอยากเป็นนักแสดงเหมือนอาโอแบบเป็นไอดอลผมตั้งแต่เด็กเนี่ยทำให้เราอยากจะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าเป็นพ่ออีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
ก็ดูแลกันแบบนั้นเลยครับ
อืมอืม
เขาแบบว่าได้เหมือนเราเขาได้ขอคำแนะนำในการเข้ามาทำงานในวงการ
โอ้จริงๆอาโอให้คำแนะนำแทบจะทุกอย่าง เวลาเวลาอยู่ในวงการอย่างเงี้ยครับใช่เขาเขาแนะนำทุกอย่างแล้วเขาก็มาดูผมแบบอยู่บนเวทีตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับมาให้กำลังใจทุกครั้งเวลามีแฟนมีตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณของเรา
ใช่ครับ ครับผม
อย่างวันที่ไปกราบอาโอเนี่ยค่ะได้บอกอะไรอาไหม
ได้บอกลาอะไร
ก็บอกลาครับผมอืมผมก็รู้สึกเสียใจอะอืมพูด
อย่างตอนนี้สภาพจิตใจคุณแม่เราเป็นยังไงบ้าง
อ่าคุณแม่ก็โอเคครับผมอืม
ตัวบาสเองก็ให้ใจเอ่อให้กำลังใจคุณแม่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับเราก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายครับผมให้กำลังใจทุกคน
อืมอืม
เพราะว่ามันสูญเสียมันทุกคนมันต้องรู้สึกเสียใจกันมากอยู่แล้วครับ
อย่างตัวบาสได้ได้ได้บอกแม่ว่าไงบ้าง
เราก็บอกว่าเออมามาสู้ๆนะเพราะว่าผมโทรหาแม่ปุ๊บแม่ก็ร้องไห้ตลอดเลยอะไรเงี้ยครับ
ที่ผ่านมาถือว่ามันมีแต่เรื่องราวดีๆระหว่างกันใช่ไหม
ใช่ครับเราเราก็อยู่ด้วยกันดูแลกันแบบน่ารักกันปกติเลยอ่ะอืมแล้ว วันนี้มันก็สูญเสียเนาะเราก็ขอให้เอาไปสู่สุคตินะครับและและยังรักและเคารพอยู่เสมอครับผม
มันมีสิ่งไหนที่เราแบบว่าจดจำหรือประทับใจในสิ่งที่อาโอทำให้เราหรือให้คำแนะนำเรายังไง
อืมจริงๆแล้วการที่ได้เจอโอทุกครั้งผมประทับใจทุกครั้งเพราะว่าเขามาดูเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมชื่นใจทุกครั้งเวลาผมกลับมาไอ หลัง backstage ปุ๊บเอาจะเดินมาแล้วก็บอกว่าบาสบาสเก่งมากๆเลยนะครับ สุดยอดมากขอให้พัฒนาแบบนี้แล้วสู้ต่อไปนะบาสเก่งมากๆจริงๆอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วเรานึกถึงคำแบบเนี้ยแล้วเราน้ำตาจะไหลทุกครั้งเวลาได้ยินแบบคำแบบนี้
คิดถึงไหมครับ
โหคิดถึงมากครับ อืม
มีอะไรอีกไหม อ่ะโอเค
ครับ
มันเศร้ามันเศร้า